สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจากแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันอังคารวันที่ 11 เดือน 3 2568 เดือนมีนาคมจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสำหรับโพลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันจันทร์จ้า วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์เลยเนาะ วันจันทร์วันที่ 10จะเลขเด่นนิเคอิรอบเช้าเด่นไปที่ 9 และ 8 <coughs> ผลจ้า 5 8 5 6 8 <coughs> สำหรับ 85 เข้า ตรงๆเนาะ สำหรับ 85 แนวทางของเราถือว่ามาได้แบบตรงๆเนาะจะเน้นผิดตัวเน้น 80 กับ 81 มา 85 แต่ว่ามาตรงๆเด่น 8 วิ่งรูด 8 มาจ้า สำหรับล่าง 68 68 มาคู่เด่นเนาะบ่ได้จับให้จะจับให้แต่ 96 สำหรับคู่เด่น 86 แอดจอยบ่ได้จับให้เนาะแต่พี่น้อง FC ท่านใดถ้าจับคู่เด่นด้วยถือว่าปัง 68 แอดจอยจับให้แต่รอบบ่ายเนาะคู่เด่น68 เน้นๆเลยถ้าผู้ใดตามคู่เด่นก็ถือว่าปังเนาะจ้ะถ้าบ่ได้ตามคู่เด่นก็เด่น8วิ่งรูด8ของเฮามาเด้งๆจะใส่วิ่งใส่รูดยิบจับ8ไปวิ่งไปรูด บนล่างเต็มๆเลยรอบเช้าของเฮาเนาะ สำหรับรอบบ่ายจะเด่นไปที่7และ6 <coughs> ผลจ้า8 2 7 1 0สำหรับ27จับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหเสียดจ้า70 73 74 75แล้วก็76เข้ามา27เนาะจะเด่น8วิ่งรูด8ของเฮาอยู่เด่นรอบเช้ามาหลักร้อยของรอบบ่ายเนาะตัวประกบคู่ขาดแค่27รอบบ่ายเนาะจ้า สำหรับนิเคอิของเฮาถือว่าโอเคจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาก็คือตามนี้เลยเนาะสำหรับผลสรุปเนาะจ้ะ สายวิ่งสายรูดของเฮาถ่ายยิบจับไปวิ่งไปรูดรอบบ่ายก็คือมาบนเนาะจ้ะ ลืมติ๊ก เดี๋ยวสิงง ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามราคาจ้าวันแรกถือว่าปังๆกันไปเนาะสำหรับวันที่ 11มื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายจ้า เอาก่อนสิไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง FC ท่านใดที่ เข้ามารับชมใหม่ๆเราจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจะรู้ว่าพี่น้อง FC ท่านใดอยากสนับสนุนซองแอดจอยก็คือตามนี่เลยเนาะอันนี้คือรหัสลับเนาะจะบ่แม่นเบอร์โทรเนาะแต่บอกไว้ก่อนว่าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะ ตามนี้เลยอันนี้คือบ่ได้บังคับเนาะจ้ะ พอพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านก็มีถามเข้ามาเนาะ สำหรับนิเคอิของวันที่ 11 รอบเช้าจากวันนี้เลขเด่น 1และ0จับคู่เด่น1รูด1จะไซวิ่งไซรูดก็ห้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า หรือว่าถ้าบ่มักเด่นตัวที่แอดจอยจับคู่ให้ถ้ามักเลขเด่นวิ่งรูดก็ไปจับคู่ใส่กับตัวที่พี่น้อง FC มักหรือว่าชอบก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ พิจารณากันเบิ่งเนาะจ้า15 16 17สำหรับ1001นี่ว่านมาคู่เด่นของมือนี้เลยเนาะ0จ้า อย่าลืมคู่เด่นไว้ด้วยละกันเนาะ ถ้ามาคู่เด่นกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะถ้าคู่เด่น ตรงใจเนาะจ้ะ02รอบบ่ายจะเด่นไปที่7และ6เด่นตัวเก่าตัวละเนี่ย ผมเป็นคำนวณแนวทางผิดบ่เคยได้เด่นตัวเก่า จับคู่เด่น7จ้า78 76สำหรับ68ก็ตัวเดิมอยู่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิจ้ะรอบบ่าย6เน้นไปที่6260 75 71 07 08 18 12จ้ะ สำหรับแนวทางของวันที่11นิเคอิมื้อนี้คือตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แคปไว้เผื่อมีตัวมักตัวชอบกับเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะมักตัวใดแบบใดเนาะจ้ะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบปล่อยตามบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแอนจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางและแนวทาง ก็คอยมาปังๆละค่ะเนาะมื้อนี้เนาะจะคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายละค่ะเนาะจะคอยมาตัวเน้นตัวจอละค่ะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจากคลิปนี้สวัสดีจ้า